จบลงไปแล้วครับสำหรับการแข่งขัน sprint race ที่สนามมูเจลโลประเทศอิตาลีครับกับการแข่งขันที่เรียกว่าเป็นสนาม home race ของทีม ducati และนักบิดอิตาลีทุกคนครับแถมยังได้ลุ้นกับอันดับออกสตาร์ทของเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราด้วยครับคลิปนี้ครับผมมีรายงานผลการแข่งขันในรอบ Q2 ของ Moto2 และการแข่งขัน sprint race ในรุ่น MotoGP มาฝากเพื่อนๆกันครับก่อนไปรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากผม สวัสดีครับอยู่กับผม 94 Gaming มาเริ่มต้นกันที่รุ่น Moto2 กันก่อนเลยครับที่สนามนี้แฟนๆชาวไทยครับที่เชียร์เจ้าก้องสมเกียรติจันทราครับก็คงจะลุ้นกันเยอะหน่อยครับเพราะเมื่อรอบ P1 ครับเจ้าก้องของเราสามารถจบในอันดับที่ 1 แต่ในรอบ P2 ครับอันดับของเจ้าก้องตกลงไปอยู่ในอันดับที่ 13 ก็มีหลายๆคนแหละครับที่พูดกันว่าสิงสนามซ้อมเหมือนเคยหรือจะเป็นที่พูดแบบว่าแบบนี้มาตลอดวันศุกร์ดีวันเสาร์ร่วงและก็ยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายครับแต่สำหรับผมนะครับย้ำนะครับสำหรับผมคนเดียวผมมองว่าปีนี้ครับเป็นเรื่องที่ยากมากครับกับการที่จะพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะถ้าเราได้ดูเวลาของแต่ละรอบการซ้อมครับเพื่อนๆพี่ๆคงจะได้เห็นกันครับว่าเวลาแต่ละอันดับครับแทบจะไม่ต่างกันเลยบางอันดับครับเวลาต่างกันแค่ไม่ถึง 0.1 วินาทีด้วยซ้ำ มันเลยทำให้การพลาดสักนิดเดียวครับก็ส่งผลต่ออันดับเป็นอย่างมากครับ มาครับเรามาดูรายงานการซ้อมในรอบ Q2 ของ Moto2 กันดีกว่าครับ เริ่มต้นการจับเวลาครับก็สามารถทำได้ดีเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราที่สามารถทำเวลาในรันแรกอยู่ในอันดับที่ 4 ครับซึ่งเวลาต่อรอบตามหลังอันดับที่ 1 อยู่เพียงแค่ไม่ถึง 0.2 วินาทีเท่านั้น ซึ่งในขณะนั้นครับอันดับที่ 1 ก็เป็นของมานูเอล กอนซาเลสครับอันดับที่ 2 อลองโซ โลเปสอันดับที่ 3 เป็นทางด้านของนักแข่ง wild card ครับอย่างเมทเทีย พาซินีและอันดับที่ 4 ครับเจ้าก้องสมเกียรติจันทราซึ่งในช่วง 8 นาทีแรกครับก็ยังคงอันดับเดิมไว้ได้อยู่ครับสำหรับเจ้าก้องของเรา มาต่อกันที่รันที่ 2 ครับช่วงท้ายของการแข่งขันครับซึ่งเจ้าก้องของเราก็ออกมาในช่วงไม่ถึง 4 นาทีสุดท้ายแล้วล่ะครับแถมยังออกมาแล้วไปตามหลังผู้นำอย่างเซอร์จิโอกาเซียอีกตอนแรกไอ้ผมก็นึกว่าตามหลังกาเซียยังไงก็น่าจะเวลาขยับครับแต่เปล่าเลยครับเวลาดีขึ้นแค่2 sector เท่านั้นครับพอทำท่าจะแซงกาเซียก็แซงไม่สำเร็จทำให้เสียเวลาใน sector ที่ 3 ไปพอสมควรครับซึ่งทำให้เวลาไม่ขยับไปไหนเลยครับสำหรับเจ้าก้องของเรา และก็เป็นไปตามนั้นครับเจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราจบการแข่งขันในรอบ qualify ด้วยอันดับที่ 8 ออกสตาร์ทจากแถวที่ 3 ครับในวันอาทิตย์นี้ ซึ่งอันดับออกตัว 2 แถวแรกครับมีดังนี้ อันดับที่ 1 ครับโจโรเบิร์ต อันดับที่ 2 เซอร์จิโอกาเซีย อันดับที่ 3 อลองโซโลเปส อันดับที่ 4 มานูเอลกอซาเลสครับ อันดับที่ 5 ดารินบินเดอร์ และอันดับที่ 6 มาโกส รามิเรสครับส่วนการแข่งขันในวันอาทิตย์ครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา 17:15 น.ครับตามเวลาบ้านเรา ซึ่งเพื่อนๆพี่ๆครับสามารถรับชมกันได้ที่ช่องสโปทีวี2หรือช่อง TNT Sport 2 นะครับ สนามนี้ช่อง PPTV 36 ไม่ได้ถ่ายทอดสดเช่นเคยครับ อย่าลืมส่งแรงใจแรงเชียร์เชียร์เจ้าก้องสมเกียรติจันทราของเราครับให้ทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะครับ มาต่อกันที่การแข่งขัน sprint race ครับในรุ่น MotoGP กันต่อครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่เริ่มต้นครับว่าสนามนี้เปรียบเสมือนการแข่งขัน home race ของทีม ducati และนักบิดอิตาลีทุกคนครับ เลยต้องบอกเลยครับว่าแฟนๆ ducati นี่ลุ้นให้นักแข่งเจ้าบ้านครับสามารถทำผลงานให้ดีกว่านักแข่งสเปนให้ได้ แถมยังมีประเด็นดราม่าในรอบซ้อมเมื่อวันศุกร์อีกครับที่ฟรานเชสโกบัญญาย่าครับได้ไปบังลายอเล็กซ์มาเกสจนทำให้บัญญาย่าครับต้องโดนโทษปรับกีสตาร์ทลงมา 3 อันดับ ซึ่งทำให้เกิดความคิดเห็นแตกเป็น2ฝั่งครับทั้งทางด้านของแฟนคลับบัญญาย่าเองและทางแฟนคลับของครอบครัวมาเกสครับที่ได้พูดถึงความเหมาะสมของการให้โทษ เพื่อนๆล่ะครับคิดว่าการให้โทษปรับอันดับออกตัว3อันดับของบัญญาย่าเหมาะสมหรือไม่คอมเมนต์มาคุยกันครับ มาพูดถึงการแข่งขัน sprint race กันดีกว่าครับเมื่อสัญญาณไฟดับลงครับการแข่งขันก็เริ่มขึ้นก็เป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเปโก้บัญญาย่าเลยครับที่ออกตัวได้ดีมากสามารถขึ้นมานำเป็นอันดับที่1ได้ตั้งแต่โค้งแรกเลย และเป็นทางด้านของอีเนียบาสตินินี่ครับที่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่2ตามต่อมาด้วยคอเก้มาตินในอันดับที่3และมาร์คมาเกตในอันดับที่4ซึ่งในช่วงแรกครับก็เป็นการแย่งชิงอันดับที่2ของมาตินและบาสเตียเนนี่แหละครับที่ชิงอันดับกันเดือดมากเดือดกันไปเดือดกันมาจนประทะกันในรอบที่3ครับโค้งที่1จนทำให้อีเนียบาสเตียเนนี่ครับล้มลงไปในที่สุดและต้องออกจากการแข่งขันไปครับส่งผลให้มาร์คมาเกตครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่3แล้วครับช่วงนั้นแม่ขึ้นมาอยู่ในอันดับโพเดียมได้ตั้งแต่ต้นแบบนี้ครับแฟนๆพี่มาร์คคงจะชื่นใจกันเลยใช่ไหมล่ะครับ ในรอบต่อๆมาครับก็เป็นการดวลกันระหว่างมาร์คมาเกตและคอเก้มาตินแหละครับที่ดวลกันมันมากไล่ตามกันแบบโค้งต่อโค้งใส่กันสุดๆจริงๆครับสำหรับมาร์คมาเกตและมาตินซึ่งตรงนี้แหละครับระหว่างที่2คนนี้เขาเล่นกันก็ทำให้บัญญาย่าครับเริ่มมีระยะห่างที่มากขึ้นไปแล้วครับ และในช่วงรอบที่ 6 ครับโค้งที่ 1 มาเกตก็เบาลึกแซงมาตินได้สำเร็จและเริ่มที่จะออกห่างจากมาตินทันทีครับซึ่งตอนนี้แหละครับมาตินกลายมาเป็นผู้ตามบ้างแล้วครับ แต่แล้วครับเมื่อมาตินกลายมาเป็นผู้ตามครับและพยายามที่จะทวงอันดับคืนในรอบที่ 8 โค้งที่ 1 ครับมาตินก็พลาดล้มลงไปในที่สุดบอกเลยครับว่าเสียหายพอสมควรเลยครับสำหรับคอเก้มาตินที่ล้มลงไปครับเพราะว่าทั้งคะแนนของบัญญาย่าและมาเกตไล่เขามาแล้วครับซึ่งการล้มในครั้งนี้ของคอเก้มาตินครับทำให้เจ้าตัวต้องออกจากการแข่งขันไปในที่สุดเสียดายจริงๆครับสำหรับมาตินผมก็นึกว่าช่วงท้ายเกมครับจะได้ดูการแข่งขันที่เดือดกว่านี้แล้วครับ และการล้มของมาตินในรอบนี้ครับทำให้อันดับที่3ครับก็ตกเป็นของเจ้าฉลามน้อยอย่างเปโดรคอสตาไปเรียบร้อยครับขึ้นมาอยู่อันดับบนโพเดียมได้อีกครั้งแหละครับสำหรับเปโดรคอสตา ล่าสุดครับในปี 2025 ครับเปโดรคอสตาจะขึ้นไปขับให้กับทีมโรงงาน KTM แล้วนะครับ confirm จากเพจ MotoGP เองเลยซึ่งเปโดรคอสตาครับจะขึ้นไปแทนแจ็คมิลเลอร์ครับขี่คู่กับแบดบินเดอร์ในฤดูกาลหน้านี้ครับสำหรับอคอสตา ในช่วงท้ายของการแข่งขันครับมาร์ค มาร์เกซก็พยายามเหมือนกันครับที่จะทำระยะห่างของเขากับบัญญาย่าให้ลดลงแต่ก็ไม่เป็นผลจริงๆครับต้องยอมรับเลยครับว่าสนามนี้ครับบัญญาย่าเขาแรงจริงๆและการแข่งขันก็จบลงไปแบบนี้เลยล่ะครับ อันดับที่1ครับเป็นฟรานเชสโกบัญญาย่าครับอันดับที่2มาร์ค มาร์เกซอันดับที่3เปโดรคอสตาอันดับที่4ฟรังโกโมเบเดลี่อันดับที่5แบดบินเดอร์และอันดับที่6มาวริกวิยาเลสครับ ก็ต้องมาดูกันต่อแหละครับว่าในรอบ full race บัญญาย่าที่จะโดนปรับ grid start 3 grid จะจบด้วยอันดับที่เท่าไหร่และคอเกมาตินครับจะแก้เกมอย่างไรกับสนามที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเข้าทางเขาเลยครับและมาร์ค มาร์เกซครับกับการที่วิ่งตามหาอันดับที่สูงที่สุดบนโพเดียมเราต้องมาดูกันครับว่าเขาจะทำได้สำเร็จไหมในวันพรุ่งนี้เมื่อเขาออกสตาร์ทจากข้างหน้าเจ้าบ้านอย่างเปโก้บัญญาย่าเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาทายกันเล่นๆดูครับว่าใครกันนะที่จะจบในอันดับที่1ถึงอันดับที่3ในสนามมูเจโลประเทศอิตาลีแห่งนี้ครับซึ่งการแข่งขันในรุ่น MotoGP ครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาบ้านเรานะครับผมเพื่อนๆสามารถรับชมกันสดๆกันได้ที่ช่องสปอร์ตทีวี2หรือช่อง TNT Sport 2 นะครับสนามนี้ช่อง PPTV 36 ไม่ได้ถ่ายทอดสดนะครับผม ถ้าผู้บริหารช่อง True Sport TV 2 ได้ยินแล้วก็สปอนเซอร์ 94 Gaming มาได้นะครับผมอุตส่าห์โปรโมทให้เกือบทุกการแข่งขันเลย อ้ออย่าลืมนะครับ 17:15 น.ครับมาลุ้นกับการแข่งขันโมโต2ของเจ้าก้องสมเกียรติจันทราไปด้วยกันนะครับผมให้เจ้าก้องสามารถทำอันดับดีๆให้ได้อีกสักหนึ่งสนามครับผมก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการรายงานข่าวสารในวงการ MotoGP ที่ผมจะนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆกันอย่างเป็นประจำครับสุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากเพื่อนๆพี่ๆครับผมฝากกดไลค์กดติดตาม 94 Gaming กันด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ